สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมศุภวัฒน์ channel นะครับ อ่ามื้อนี้มาไถสวนครับ เอา เอ็ม แปดห้า มาไถครับ อันนี้ก็ พื้นที่นะครับ หลังจากห่างหายไปโดนครับ ก็เข้าฤดูกาลเกี่ยวข้าวแล้วล่ะครับ อันนี้ก็มีเวลาว่างก็มาไถมาไถไปครับ อันนี้ ปลูกมันเพิ่งเก็บกู้ไปครับ ก็จะมาไถ ว่าหญ้ามันขึ้นหลายครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมถ่ายมุมมองคนขับให้เบิ่งนะครับ ติดหน้าเอิกเอากล้องติดอกไว้นะครับ มื้อนี้ก็อยู่ เอ็ม แปดห้า อยู่กับ เอ็ม แปดห้า นะครับ นี่ก็จะมอมๆจักหน่อยครับบ่ได้ใช้งาน แล้วก็ไปลงตมมาครับ ดึงรถเกี่ยว อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งมุมมองคนขับครับว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ อ่า ไถก็จะเป็นเกียร์ไฮหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ ลืมดึงโฟครับ อ่า ดึง ดึงโฟแล้วสีเขียวจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมปรับ อ่า สายกล้องแป๊บนึงนะครับ พอดีมัน สั้นๆ อันนี้วางผานสุดเลยนะครับผม ไม่ได้เลี้ยงไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซับสองไฮนะครับ นี่นะครับ ซับเป็นสองไฮนะครับ อ่าลองดูครับรอดไม่รอดครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ รอดบอรอดบอ ต้องเลี่ยงฐานซอยอยู่นะครับ เบิดว่าเบิดเบิดว่าเบิด โอ้โห ดินเปียกเกินครับ รถบ่มีกำลังเลย สองไฮนี่อาจจะใช้ดินแห้งได้อยู่นะครับ แต่ว่าดินเปียกๆนี่บ่ได้เลยนะครับ อาจจะได้อาจจะเป็นคือเมื่อกี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นใส่งานนะครับ สูตรใส่งานผมกะ อ่าเหลือไว้ ให้น้อยที่สุดนะครับ ให้อ่าประมาณว่า ให้มันกินได้ผ่านหน้านะครับผ่านหลังก็จะได้ อ่าขึ้นมากินอ่าดินที่ไถไปแล้วนะครับ มันจะได้บ่ลึกนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาเบิ่งกันครับ แล้วก็เลี่ยงผานซอยน้ำด้วยครับ อ่า อันนี้ก็คือใส่งานนะครับ ที่ผม ได้ไถมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนรถอยู่นี่นี่ครับ มันก็จะอ่า บ่ลึกขนาดไหนนะครับกับพอดีนะครับ บ่ลึกบ่ตื้นนะครับ ก็ อยู่ที่เฮาเลี้ยงผานซอยน้ำนะครับ สูตรนี้ ต้องเลี้ยงผานซอยน้ำนะครับ ถ้าบ่เลี้ยงก็ลึกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ เลี้ยงให้มันกินแต่ผานหน้าครับผานหลังก็ให้มันลอยๆไว้นะครับ แล้วก็ฟังฟังที่อ่า ล้อ ลงร่องนะครับ ให้มันอ่าฟังขวานะครับล้อขวา ให้ร่องมันลึกกว่าฝั่งซ้ายนะครับ ผานหลังจะได้บ่เข้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีของผมนะครับ โอเคครับผม เอ่อสำหรับการ ไถสวนของผมก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับหน้างาน ร่องกลางก็ประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้ไถมาไถไว้นะครับไถ ขาหญ้าไถกบหญ้าไว้ ซื่อๆนะครับ ยังไม่ได้ปลูกอีหยังนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็จะลงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ กะคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้ส่ำนี้เด้อครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับกะ กล้องอาจจะสั่นดึดๆๆๆเนี่ยกะขออภัยหลายๆด้วยครับผมเพราะเวลารถตกหลุมนะครับ เอ่อสายสายรัดไอ้อกผมมันมันยืดนะครับมันก็เลยสั่น เดี๋ยวผมว่าจะ ตัดออกให้นะครับ ตัดบางส่วนออกให้เพื่อให้มันแบบ อ่ารับชมได้ลื่นไหลนะครับ แล้วก็คลิปที่บ่ยาวเกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมฝากช่องศุภวัฒน์ channel ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวเขาเดี๋ยวถ่ายถ่ายคลิปเกี่ยวเขาไปเบิ่งครับ อ่ารถเกี่ยวสุปกรณ์เจริญการช่างนะครับ เป็นตัวเล็กสเปคเทพนะครับสองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ